สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ เรื่อง การเมืองก็คงซอฟลงหน่อยนะ เพราะว่า มี ข่าวเศร้า สำหรับ ประชาชนประชาชนชาวไทย เมื่อวานนะเราก็ได้รับข่าวเศร้ากันเมื่อวาน อุณหภูมิทางการเมืองก็เลยลดลง นิดหน่อยนะ แต่ <coughs> เบื้องลึกเบื้องหลังก็ยังคง คุกรุ่นอยู่ พอสมควร วันนี้ <coughs> ผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องเรื่องเรื่องการ ทำงงทำงานของไม่ว่าฝ่ายค้านรัฐบาลก็แล้วแต่นะแต่ว่ามาให้ข้อคิดนิดนึงสำหรับ ประชาชนอย่างพวกเรานะ ที่จะมีการเลือกตั้งใน ในอีกไม่นาน และผมก็เชื่อว่าน่าจะยุบสภาก่อนปีใหม่ นะ ดู ดูท่าทางดู เหตุการณ์แล้วนะผมว่า น่าจะไม่ถึงสามสิบเอ็ดมกรายังไงก็ไม่ถึง อาจจะผิดพลาดได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าอยากจะคุยเรื่อง การเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ยฮะ ตามความคิดเห็นนะครับและตามความรู้สึก ที่ผมเห็นผ่านมาหลายปีเนี่ย เรา เราใช้ความนิยม ของกระแสสังคม นิยมกระแสพรรคการเมือง โดยไม่แยกแยะ พอ กระแสพรรคการเมืองนี้ดีเราก็จะเทให้ทั้ง ระบบปาร์ตี้ลิสต์หรือรายชื่อ ที่พรรคคัดเลือกมา เสนอแล้วก็ ทั้งสสระบบเขต ที่ผ่านมาสสที่มาด้วยกระแสของพรรค ไม่ว่าตั้งแต่สมัยก่อนไทยรักไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ ล่วงมาเลยมาถึงปัจจุบัน จนถึงพรรค ก้าวไกลประชาชน เราจะเห็นได้ว่าเราได้พรรคเราได้สสตามกระแสเข้ามา แต่คุณภาพของสสที่ได้มาเราจะเห็นว่าบางบางคนบางท่าน ยังงงๆกับการเป็นสสของตนเองอยู่เลยนะ ว่า บางคนก็แค่ดันให้ให้มันครบเขตแค่นั้นเอง แต่เขาดันให้ลงเพื่อให้ครบเขต ที่ซ้ำร้ายมันดันได้ด้วยเนี่ยคือปัญหานะ ยังปรับตัวไม่ถูกก็มีนะ จนบัดนี้สองปีกว่าแล้วบางคนก็ยังเงอะเงอะงะอยู่ ในการทำงานบางคนยังไม่มีบทบาทอะไรเลยฉะนั้น ผมฝากไปถึง ประชาชนผู้มีสิทธิ์ทั้งหลายนะ ท่านจะเลือกพรรคนิยมพรรค อันนี้ไม่ว่ากัน มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราเลือกพรรคเราอยากได้นายกที่เราต้องการ คนที่เราต้องการ แต่ผมอยากให้ท่านคิดนิดหนึ่งว่า ท่านไม่ได้เลือกนายกแค่คนเดียว ท่านเลือกคนที่จะมาบริหารประเทศ ท่านเลือกคนที่จะมาตั้งกระทู้ถาม ในสภา เรื่องปัญหา ท่านเลือกคนที่มาเสนอ ถึงความเดือดร้อนของพวกท่าน ในสภา เพื่อให้ท่านได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลโดยตรง ฉะนั้น ผมเน้นเลยนะครับ ท่านจะเลือกปาร์ตี้ลิสต์เลือกพรรคไม่เกี่ยวท่านเลือกได้เลยท่านชอบพรรคไหนท่านลงไปเลยพรรคนั้น แต่ถ้าถึงสสเขตท่านพินิจพิจารณาให้ดีนะครับ ผมเน้นเลยนะฮะพินิจพิจารณาให้ดีว่าสสเขตท่านนั้นที่ลงในเขตที่ท่านมีสิทธิ์ที่จะกาให้เขาไปเป็นตัวแทนของท่านเนี่ย มีความโปร่งใส มีความดี มีความรู้และความสามารถอย่างไร ไอ้ไอ้ไอ้พวกเทาดำเนี่ยเลิกกันสักทีนะครับ พวกนี้ใช้เงินมาจนทำให้ท่านยอมรับพวกมันโดยสุจริตใจว่าพวกมันเป็นคนดีไปแล้ว ซึ่งก็ไม่ควร ต้องแยกแยะให้ถูกนะครับ ไอ้พวกเทาดำทั้งหลายเนี่ย ผมว่าเลิกได้เลิกครับ ฮีโร่ของประเทศมันไม่มีฮะเชื่อผม ที่มันทำทำกันเนี่ย มันทำเพื่อประโยชน์ ฮีโร่ของ บ้านท่านเมืองท่าน หมู่บ้านของท่านมันไม่มีครับ ที่มันทำมันหวังผลประโยชน์ทั้งนั้น บางคนนะใช้เงินทุนตัวเองในการปูทางในการที่จะเป็นสสเพื่อให้ ชาวบ้านเนี่ย รู้สึกถึงความดี รู้สึกถึงความ น่าไว้ใจรู้สึกถึงการเสียสละเพราะ เขาใช้เงิน ใช้เงินจริงๆผมเห็นมาหลายหลายหลายพื้นที่ผมก็ไปมาไปมาทั่วนะผมก็ไปหลายพื้นที่เหมือนกัน ก็ได้เห็นการกระทำของพวกอ่าสสหรือว่าที่ผู้สมัครต่างๆหลายหลายเขตหลายหน่วยงานหลายพื้นที่เนี่ย จะใช้เงินปู อันนั้นเรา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 ไม่รู้จะห้ามยังไง เหมือนมีงานศพข้าวสารกระสอบหมูตัวหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ บางงานก็ข้าวสารหนึ่งกระสอบบางเขตอันนี้เป็นเป็นการกระทำที่ ที่ดีต่อคน บางกลุ่มบางส่วนนะ แต่ว่ามันมันมันพูดถึงถ้าดีก็ดีระดับ ระดับเขตพื้นที่แต่เลวระดับชาตินะผมจะบอกให้ เพราะพวกนี้มันเอาเงินมาใช้ เพื่อซื้อใจของพี่น้องประชาชนที่บริสุทธิ์นะ เพราะพวกเราชาวบ้านเนี่ยอย่าลืม เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือคนคนนั้นคือ เป็นผู้มีบุญคุณกับเรามากมหาศาล แต่เราลืมคิดไปว่า ไอ้ที่มันหยิบยื่นให้เราเนี่ย มันทำเพื่ออะไร ผมเห็นด้วยเลยถ้าเกิดคนที่หยิบยื่นให้เราเนี่ย ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกับ การใช้ชีวิตในวันข้างหน้าของเขา เช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ เหมือนผมจะให้ มีงานใครก็แล้วแต่ผมเอามะนาวไปให้สิบกิโล ยี่สิบโลสมมุติเป็นฮะ แต่ผมไม่ได้คิดที่จะทำการเมือง ผมแค่ให้ด้วยความ อยากให้ ความพร้อมของผมผมพร้อม ผมมีมะนาวผมก็เอามะนาวไปให้ผมมีมะพร้าวผมมะพร้าวไปให้ ผมมีโรงสีผมเอาข้าวสารไปให้ แต่ผมไม่ได้หวังที่จะให้พวกท่าน ซาบซึ้งและมาช่วยผม หมายถึงว่าผมไม่ได้เล่นการเมืองผมไม่ได้ทำระบบผมไม่ได้ทำการเมือง ผมชอบที่จะช่วยเหลือ ไอ้พวกอย่างเงี้ย เออยินดีเห็นด้วย แต่พวกที่ <coughs> ช่วยโน่นนี่นั่น แล้วประกาศตัวเลยสมัยหน้าเนี่ยอีกสองสามเดือนเนี่ยผมก็จะลงสสแล้ว ผมจะลงนายกแล้ว จะว่ากันยังไงจะเอายังไง ยังไงก็ช่วยผมหน่อย แล้วก็มีพวกหัวคะแนนต่างๆเห็นไหม เนี่ยงานนี้แกก็มางานนั้นแกก็ไปแกก็ช่วยนั่นช่วยนี่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคอยคอยเป่าใส่หูเรา ว่าคนนี้มันดี คนนี้มันมันพึ่งได้ ซึ่งการกระทำเหล่านี้เป็นการทำการกระทำที่หวังผล ฉะนั้นผมฝากให้คิดนะครับ ว่า เลือกพรรค ไม่เป็นไร เลือกคนที่ท่านชอบ เลือกเขต อย่าเอากระแสพรรคมาตัดสินใจในเขตที่ท่านมีสิทธิ์นะครับ เลือกเขตท่านต้องพินิจพิจารณาให้ดีว่า บุคคลคนนี้ เป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถหรือไม่ อย่าเลือกเพราะกระแส ฝากไว้คิดครับวันนี้สวัสดีครับ